มีใครอยากได้ดีแท้ไหม
อยากได้ผมอยากได้ครับผม
ขอดีแท้หน่อย
อยากได้ดีแท้
ขอฟรีได้ไหมครับ
นี่ไงร้านไมกี้ช็อปไปซื้อดิ
ร้านขายไมคราฟไอดีแท้ราคาถูกลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยมาแล้ว
เราเน้นแบบว่า กินลมชมวิวอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวได้กินลมชมวิวแน่นอนเดี๋ยวได้กินน้ำเลย
อ่ะ ดู อากาศดีค่ะทุกคนคือมันดีมากแล้วก็เราจะมาดูข้างนอก
ผมหายตัวอยู่นะครับทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ยแล้วมันเป็นสึนามิได้ไงนี่เธอ
อะไรเด้อ
เอา
อะไร
เอาเจอเอาแล้วมันมาได้ไงอ่ะเขารีวิวบ้านอยู่เขาอัดคลิปเนี่ย
เซนครับ Official
เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะก็วันนี้ผมไมกี้หรือว่า 4S นั่นเองนะทุกคนนะก็วันนี้เราจะมาแกล้งเพลงกันด้วยทุกคนก็เราผมได้โอกาสพอดีอ่ะทุกคนก็คือเพลงให้ผมเปิดเซิร์ฟให้เว้ยแล้วผมก็โอเคเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวจัด <laughs> ให้ด้วยเพลงก็ขอ mod เนี่ยทุกคน mod pickaxe ครับผมคือเพลงจะเข้ามารีวิว pickaxe ผสมกับบ้านต่างอากาศตรงเนี้ยทุกคนใช่ไหมเอ้ยเขาเดินอยู่เอ้ยเดี๋ยวเขาจะสงสัยไปได้ผมมาอยู่ไกลๆเนี่ยแต่ผมปิดหูฟังด้วยตอนนี้ผมปิดหูฟังอยู่นะตอนนี้นะแล้วก็ผมมาแอบใส่ mod นึงเข้าไปเว้ยก็คือ mod นี่สึนามิกับ mod ไอเขาเรียกอะไรนะกล้องวงจรปิดแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการแอบดูเพลงในบ้านเว้ยทุกคนแล้วก็เราจะดูจากไกลๆอ่ะแอบดูเพลงตรงนี้จากในบ้านต้องพูดอย่างนี้สินะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาสึนามิอ่ะตอนที่เพลงรีวิวอ่ะผมจะเอาสึนามิวางไกลๆมาแบบให้ตกใจอ่ะแบบเอาเฮ้ยมาจากไหนอะไรแบบ <laughs> เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปดู reaction เพลงตอนนั้นดีกว่าทุกคนโอเคครับไปเราไปแกล้งกันเลยนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะคลิปนี้ขอเยอะๆนะอุตส่าห์ได้แกล้งทั้งทีกว่าจะได้แกล้งนี่คือใช้เวลานานเหมือนกันเพราะว่าเพลงไม่ค่อยว่างที่จะมาเล่นนะครับตรงนี้ครับเพราะว่าติดเรียนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าโอเคเธอเข้ามาแล้วเมื่อกี้ไปห้องน้ำมาเธอทำอะไรอยู่เนี่ย
ฮะเขาเลือกไอ้นี่อยู่ pickaxe
พี่ไงก่อน
ใช่เขาจะไปรีวิวไง
ตกลงเธอบ้านนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
คือให้เขาเปิดเซิร์ฟไว้แล้วให้เขาไปยืนที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งใช่ไหม
อืมเดี๋ยวเธอไปไกลๆนะเดี๋ยวมันเห็น
ได้โอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปนึงเขาไปเอาน้ำด้านล่างก่อนนะเดี๋ยวมา
อืม
โอเคทุกคนตอนนี้ผมปิดไมค์อยู่นะ
ไม่
คือผมจะรีวิวไม่ใช่รีวิวสิ
pickaxe มีตั้งเยอะเลือกไม่ถูกอ่ะ
<laughs> วันนี้ผมจะเข้ามาแกล้งเดี๋ยวผมคือผมลงไอ้นี้ไว้ด้วยไง
นี่
mod กล้องไว้ด้วยไง
เอ้ามัน อ๋ออันนี้ Nether Star นี่มัน snow นี่
อะไรคุยอยู่คนเดียวได้ด้วยเหรอเนี่ย
มี bed ด้วยเหรอ
คุยกับใครนะคุยนะโอเคเดี๋ยวผมต้องหาทิศ
Ender มันสามารถแบบรีวิวหมดเลยได้ไหมวะ
นี่นะ ผมวางไว้ตรงนี้
แมกมา
แล้วก็ตรงไหนอีกดีอะ
มีฟองน้ำด้วย
ด้านบนตรงนี้ครับทุกคนเพราะว่ามันจะได้เห็นมุมตรงนี้นะ
มีระเบิด
ในห้อง
บอม
ตรงนี้
เออ
แล้วก็ตรงไหนอีกดีอะทุกคนตรงนี้นี่
เลือกมาหมดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
วางปึ๊บ
อีกอัน
ก็ตรงนี้โอเค
อีกอันนึง
ผมว่าน่าจะเพียงพอนะผมว่าวางเยอะเกินมัน
เอ็นวิวเฮ้ยเอ็นวิวนี้เคยใช้แล้วมัน
ดูแบบ ดูเยอะเกินอ่ะโอเควางตรงนี้อีกอันนึง
แบบว่า
งั้นเดี๋ยวผมจะอันนี้เป็นทิศทางนิดนึงหนึ่งใช่ไหมอันนี้ก็สอง
ดูดี Extreme Snow
แล้วก็
Ender Nether Star
อันนี้สามแล้วกันนะคน
ขนมปังมันไม่ค่อยเท่ว่ะเอาอื่น
สี่ 5โอเคตอนนี้ผมทำการติดตั้งกล้องวงจรปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะเพลงไม่สงสัยเลยเหรอวะเนี่ยโอ้เรียกอยู่
มาพี โอ้ไม่มีไหนแล้วว่า
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์แล้วกัน
ก็ได้แอปเปิลไป
โอเคมาแล้วเธอ
เฮ้ยนี่ที่อยู่ฮะ
มาแล้วงั้น
เรายังเลือกไม่เลย
ได้กี่อันนะตกลง
เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะ9อัน
ก็เอารีวิวก็อันแล้วก็รีวิวบ้านไปเนี่ยก็คอนเทนต์ได้อยู่นะเป็นอะไรบ้านต่างอากาศหรือยังไง
ใช่ บ้านตากอากาศอยู่กลางป่าอะไรเงี้ย
ใช่อยู่กลางป่าเลยบ้านนี้เขาเคยเอาไปรีวิวอยู่นะนานแล้วแต่ว่า
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่งั้นเดี๋ยวเขา ทำไมเนี่ยให้เขายืนนิ่งเลยไหมให้เขาไปไกลๆเลยนะ
อืม
จะอยากตอนไหนก็บอกนะโอเค
โอเค
โอเคครับทุกคนปิดไปก่อนก็คือเดี๋ยวผมรอเพลงอัดแล้วก็ผมก็ค่อยๆแกล้งแล้วกันทุกคนผมจะกินยาล่องหนนี้ไว้นะโอเคแต่ว่า ตอนกินยาล่องหนอ่ะผมอาจจะไม่เข้าไปใกล้มากนะเพราะว่าเขาอาจจะเห็นได้เพราะว่าในเวอร์ชันนี้มันไม่มีอะไร game mode spectate ไงถ้ามี game mode spectate นี่คือยังคุยได้อยู่
พร้อมละเธอ
โอเคพร้อมแล้ววะ โอเคโอเคเธอเดี๋ยวเขาปิดไมค์เลยนะเธอจะอ่านไหมให้เขาปิดหูฟังไหม
อืม อีกก็ได้แล้วแต่เธอ
ปิดไมค์ก็ได้เดี๋ยวเขามาแป๊บนึงเขาไม่ได้อยู่หน้าคอมไงโอเคปะ
โอเค เดี๋ยวเขาเรียก
อ่านเลยก็ได้อ่านเลยเดี๋ยวโอเคครับเราจะเริ่มแผนการชั่วร้ายกันแล้วเหรอเนี่ย
โอเค
แกล้งคนอัดคลิปมันเกรียนอย่างนี้
จะอัด 3 2 1โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับสวิตกันอีกแล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวบ้านตากอากาศอยู่กลางป่าแล้วก็ไม่ใช่แค่รีวิวบ้านนะคะทุกคนคือเราจะมารีวิว
เฮ้ยคนดูเพลง
pickaxe ต่างๆ ก็เพลงได้ทำการเลือกมาแล้ว9อันก็จะมี อะไรเนี่ย
ครับตอนนี้เราก็
Extreme Pickaxe แล้วก็ Snow
ให้เพลงรีวิวไปสักนิดก่อนแล้วก็เราค่อยไปแกล้งตอนแบบกลางๆคลิปนะ
Ender Nether Star แล้วก็ Golden Apple
โอเคครับเขาเกรินเรื่องการรีวิวก่อนนะครับ
มี sponge นี่ อีฟองน้ำแล้วก็ Anvil
งั้นเดี๋ยวเราขอลองเช็ค
Bedrock แล้วก็อันสุดท้ายคือ bomb
กล้องทุกตัวสิ
มีระเบิดอะไรเงี้ยโอเค
เฮ้ยทุกคนมัน
ก็
เพลงจะมาแล้ว
เรารีวิวบ้านก่อนเราค่อยมาลองใช้
โอเค
pickaxe ดูเนาะ
แผนการชั่วร้ายเราจะมาแล้ว
มาเริ่ม พอเราเปิดประตูเข้าไปใช่ไหม
เห็นไหม
เราก็จะเจอกับอะไรเนี่ยมันคือเหมือนประมาณว่าแบบ
ที่นั่ง
เป็นที่นั่งกินข้าวมาตรงนี้
ที่นั่งกินข้าวคือไว้
ใช่แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบซิงค์น้ำอ่ะ
คุยกับใครนะ <laughs> ก็คุยกับใครเนี่ย
ซิงค์น้ำไว้ล้างมืออันนี้ก็เป็นครัวห้องครัวอยู่ข้างล่างเลยดีเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บของมีกล่องให้2กล่อง
ตรงนี้ใกล้ชิดก่อนนะทุกคนนะ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น
อะไรพอมาฝั่งนี้ก็ไปฝั่งนู้น
ประมาณว่าแบบเดินเข้ามาแล้วก็จะเจอกับรูปภาพ ตกแต่งสวยงามมากแล้วตรงนี้อ๋อตรงนี้ ประมาณว่าเป็นลำโพงไหม ลำโพงก็แปลว่าตรงนี้เป็นที่นั่งเอาไว้ดูทีวีอะไรประมาณนี้
เฮ้ย กล้องมันจะสั่นเอ้ยกล้องมันเลื่อนด้วยนี่หว่าแต่ว่ามันน่าจะธรรมชาติอยู่นะกล้องฝั่งนั้นเห็นไหมทุกคนมันเลื่อนอยู่
ใช่ค่ะทุกคนตรงนี้แหละ แล้วก็ ขอนำเสนอก็คือข้างหลังบ้านเราจะเห็นเป็นเหมือนสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้
เฮ้ยไม่นะไม่นะอย่าบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งกล้องเอ้ยโอเคได้อยู่ทุกคน
แล้วก็มีที่นอนด้วยโคตรดี ใหญ่มากเลยทุกคนคือจะบอกว่าบ้านหลังนี้คือแบบหลักร้อยอ่ะไม่ใช่ร้อยนะร้อยแบบร้อยล้านอะไรเงี้ย
หลักล้านปะ <laughs> หลักร้อยเฉยทุกคน
ร้อยไม่พอต้อง
บ้านไหนขายหลักร้อยวะ
นะโอเค แล้วเราก็จะขึ้นไปชั้น2อุ้ยแต่ว่าตรงนี้เราสามารถแบบ อะไรอะ มันโล่งใช่ไหมทุกคนเราก็สามารถหาของมาแบบตกแต่งได้อะ อะไรอย่างงี้โคมไฟก็สวย
ดีครับ ก็สวยดีก็
สว่างดีโอเค เราจะไปรีวิวชั้น2นะคะทุกคน
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
แต่ว่าแป๊บนะทำไมมันค้างเงี้ย
เอา
เหรอ
อย่านะ
เอา
เอาเฮ้ย
กำลังอัดอยู่เด้
เอาวัดออกเกมเนี่ยเอาแล้ว ฮัลโหลเธอไปไหนอะ
มันหลุดอ่ะ
ค้างเหรอ
ใช่
เอาแล้วทำไงเข้าใหม่ได้ไหม
เข้าใหม่แป๊บหนึ่ง
โอเคให้เขาให้
ไม่แล้วเขากำลังอัดอยู่อะเธอ
เขายืนนิ่งไว้ไหมอ๋ออย่าค่อยปิดนะเธอยังรีวิวเสร็จยังเนี่ย
ยังเราเพิ่งขึ้นชั้น2เอง
โอเคเขาเปิดทิ้งไว้นะ
<laughs> กำลังเข้า
โอเคครับทุกคนตอนนี้เพลงเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมทำการ
โอ้
ก่อน
นี่เราต้องรีวิวใหม่ถูกไหมเนี่ย
เอาตรงนี้เลยละกัน สูงกว่านี้หน่อยเอาแบบท่วมโลกไปเลย
แล้วไงอ่ะ
กินกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่ข้างล่างถูกไหม
มาแล้วสึนามิมาแล้วจ้า
มันเป็นเหมือนขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยดูก่อน เดี๋ยวผมอยากดู reaction เพลงว่ะแบบอยู่ชั้นนี้ เหมือนเพลงยังไม่สงสัยอะไรเลยนะทุกคนครับสึนามิไม่สงสัยเลยจริงๆอย่างนั้นเหรออ๋อเขาอยู่ตรงบันไดนะหรือเขาพับหน้าจอไปปรับภาพอยู่แน่เลย เดี๋ยวรอดูตอนเพลงออกมา จะ <laughs> ไม่ใช่
โอเค เราจะมารีวิวชั้น2กันนะคะทุกคนแต่ว่า
เฮ้ยเพลงอะไร
เราพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ถึงตรงนี้ไงก็ไปคิดอยู่ตรงนี้เอ้ยฉันเนี่ยโอเค
แต่เรารีวิวข้างนอกด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่านี่เป็นบ้านตากอากาศทุกคนมันก็คือ
มาแล้ว
เราเน้นแบบว่า กินลมชมวิวอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวได้กินลมชมวิวแน่นอนเดี๋ยวได้กินน้ำเลย
อ่ะ ดู อากาศดีค่ะทุกคนคือมันดีมากแล้วก็เราจะมาดูข้างนอก
ผมหายตัวอยู่นะครับทุก
แต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยว
คน
ทำไม เฮ้ยแล้วมันเป็นสึนามิได้ไงนี่ แป๊บนึงนะ เอา
งง
เราทำไงอ่ะเอาเราจะทำไงอ่ะเขาทำไงอ่ะ
What the fuck งง What the
เอา เธอ
เดี๋ยวใช่ไหม
เธอ
อะไรเด้อ
เอา
อะไร
เจอเอาแล้วมันมาได้ไงอ่ะเขารีวิวบ้านอยู่เขาอัดคลิปเนี่ย
เขาไม่ได้ทำอะไรนะเป็นหนึ่งนะ
ไม่ทำได้ดู
เอ้าอะไรนี่เธอ
เนี่ยแล้ว แล้วเขาก็มาอัดคลิปอยู่โหเขาไม่เสร็จสักทีเดี๋ยววันนี้
น้ำทะลักเหรอเธอเขาว่าเขื่อนแตกแน่เลยเขื่อนที่ไหนแตกวะ
มันไม่ตลกอ่ะ เออ
มันจะมาแล้ว
แล้วทำไงเขาต้องอัดใหม่เนี่ยนะ3 รอบแล้วนะหลุดไปทีนึง
กันเดี๋ยวก็ช่วยกันบ้านเธอเดี๋ยวก็ช่วย้
โอ ย
ทันไหม
มันไม่ทันแล้วอ่ะ
เธอหาอะไรกันเร็วมันมาแล้วเธอ
แล้วเขาทำยังไงเธอทำไปเลยนะ
เรือ
เขาปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งจริงๆเรือนั่นเรือ
ดูดิ
เรือเร็วรีบหนีออกจากที่นี่ก่อน
เอ้าเอ้า
<laughs>
มันไปไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เธอนี่ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยไม่ก็แอบในบ้านก็ได้แอบในบ้านไปไม่ต้องออกมาแล้ว
เออ มันไม่เข้ามาในประตูไง
ไม่ได้แกล้งจริงๆนะ
ไม่แกล้งบ้า
หน้าอย่างเขา เขาเคยแกล้งเธอซะที่ไหน
เคยไง
ไม่เคย ไม่เคยเลยไม่เคยเลย
เคย
เธอรู้ไหม เขาแอบดูเธอที่ไหน
ที่ไหน
ไอ้ทาย
หึ
เขาให้ทายอยู่ในบ้านเนี่ยแหละลองมองดีๆมองดี
อยู่ตรงนี้เอ้ยนี่เหรอ แต่เขายังไม่เข้าห้องนี้เลยนะ
ๆไหน
มีกี่ตัวเขาถามแค่นั้นแหละ
<laughs> มีทั้งหมด5 ตัวในบ้าน
<laughs> หนึ่งอ่ะตรงนี้เหรอสองอุ้ยเขาทุบ
สองเอ้ยเอ้ยเฮ้ยทำลายทรัพย์สิน
<laughs> ข้างบนมีสองเหรอ
ใช่
ข้างล่างอ่ะ
มี
สามนี่
5 ตัวทั้งหมด
สี่
<laughs>
อีกตัวอยู่ไหน
แล้วก็ตรงระเบียงอีกหนึ่ง
ไหนระเบียง
ระเบียงด้านนอกอะที่โดนสึนามิ
โอ้โห เกือบตาย
เอ้ยโอ้ยอ้าวกล้องเขาหายไปไหนวะโอ้แต่ว่าตอนนี้
หืม
เธอกำลังจมอยู่ในใต้โลกพิภพ โลกสมุทรอะตอนเนี้ยแอตแลนติส
เขาไม่เคืองเรื่องเธอแกล้งนะเลยแต่ว่าเคืองเรื่องคลิปเขาอัด
ทุกคนในที่สุดก็ได้แกล้งเพลงในคลิปเลยตอนนี้ทุกคนอันนี้ไม่มีการเตรียมนะครับทุกคนคือผมเห็นเพลงก็อัดคลิปพอดีแล้วผมแอบใส่ mod ตัวหนึ่งเข้าไปคือ mod สึนามิเขาแกล้งเธอ
ไม่ตลกเธอไม่ตลก
กูแอบใส่ mod สึนามิเข้าไปครับตอนนั้นเธอไม่ได้สังเกตใช่ไหมตอนเขาส่ง
เธอเข้าใจแบบ ฮะ
mod ไปให้อ่ะ
ไม่เขาได้มาเขาก็ใส่ไปเลยเขาไม่ดูอยู่แล้ว
เนี่ยเธอเอาดูอ่ะ เราช่วยดูไม่อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งคลิกขวาแล้วก็เลือกตัวหนึ่งอ่ะ
ฮะ เฮ้
เป็นไง <laughs> โคตรเกรียน
เจ๋งบ้าเลย
โอเคเธองั้นเดี๋ยวเขาช่วยเธออีกนิดนึงละกัน
เธออะไร
นี่ไง นะบ้านจะได้สะอาดไงมันจะได้ล้างอ่ะเก็ตปะ
เธอทิ้งทุบทิ้งไปเลยก็ได้ไม่ต้องหาแล้วเนี่ย
โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนดีกว่านะครับก่อนที่ผมจะโดนต่อยโอ้ยไม่ใช่ก่อนที่ผมจะโดนด่า
เออ
นะครับก็หลายๆคนอาจจะขอมาเยอะนะครับทุกคนอันนี้ผมทำให้แล้วนะทุกคนแล้วของเธอนี่มีใครขอไหมให้แกล้งเขาไหม
มีเยอะแยะเดี๋ยวรอ
<laughs> แค่นี้ต้องชำระเหรอ
ใช่
ครับโอเคก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามช่องเพลงแล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะครับก็กดไลค์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจและก็ใครอยากให้ผมแกล้งอีกก็กดไลค์เยอะๆแล้วก็คอมเมนต์เยอะๆนะครับ
ถ้าอยากให้เพลงแกล้งก็บอกได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเอาคืนให้
เก็บไปจะจุ๊บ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 